สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาชมนะครับมันจะเปิดราคาควายนะครับ ควายอยู่หมู่เจ็ดบ้านแดงตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับผมควายแม่นี้นะครับมันเปิดราคานะครับ เป็นควายสายพัฒนานะครับ เพิ่นจะขายยกคอกนำกันสี่โตวนะครับ สำหรับจะเอ่อก็จะส้มราคานะครับส้มส้มลักษณะของแม่นี่นะครับ เป็นลักษณะบ้านๆนะครับ แต่ว่าสัดส่วนความสูงประมาณร้อยประมาณร้อยสามสิบห้านะครับ ร้อยสามสี่สามห้าโดยประมาณนะครับ ท้องท้องเราห้าเดือนเนาะ ครับท้องท้องประมาณห้าเดือนนะครับ ลักษณะของเพิ่นนะครับ เชื่องนะครับ หน้าตาดีนะครับ เล่นขี้ตมหน่อยนึงเพราะว่าอยู่ท่ามนะครับ อยู่ในที่ลุ่มมันร้อนนะครับเพิ่นก็ต้องคลุกขี้ตมนะครับ นะครับ ผมท้องท้องห้าเดือนแล้วนะครับ ผมทับพอบ้านๆนะครับถ้าผู้ใดสนใจเสี่ยวไปพัฒนานะครับควายแม่นี่ก็ถือว่าถือว่าใส่ได้นะครับ ท้องห้าเดือนแล้วได้อพี่น้องนะผู้ใดสนใจนะครับ นะครับ ผม
ตัวนั้นเขาใส่บ่ได้เขาจะต้นเข้าไหม
ครับผมอันนี้เป็นแม่นะครับ ก็จะขายราคาคือแม่ลูกนะครับ ลูกของเพิ่นตัวผู้นะครับ อันนี้ชมแม่ก่อนนะท้องห้าเดือน เพื่อจะขายยกคู่ไอ้ยกคอกนะครับ อันนี้คือตัวแม่นะครับ ผม ครับผมท้องแล้วห้าเดือนนะพี่น้องเพิ่นจะขายแม่ลูกนะครับ อันลูกเพิ่นลูกตัวผู้นะครับ อันนี้แม่เราท้องห้าเดือนแล้วเชื่องนะครับหน้าตาดีนะครับ ผู้ใดสนใจเสียไปพัฒนานะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นะครับ อันนั้นลูกตัวผู้เพิ่นนะครับ จักปีแล้วบ่นี่ตัวผู้
ปี จะเดือนจำบ่ได้แล้ว
ปีเครื่องบ่ ลูกตัวผู้นะครับ ประมาณปีเครื่องนะครับ ลูกตัวนี้นะครับ
สามเดือน มันออกช่วงเมษา
ลักษณะหางก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ เอาไว้เป็น พ่อพันธุ์หรือไว้ถ้าเช็คคุ้มฝูงก็ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจแม่ลูกนี่นะครับ เป็นสามตัวกับในท้องนะครับ แม่นะครับท้องห้าเดือนนะครับ แล้วก็ลูกตัวผู้นะครับ ครับแม่แม่ลูกคู่นี้นะครับ เปิดราคาอยู่ประมาณนะครับ แปดแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับคุณผู้ใดสนใจต่อรองได้นะครับ แม่ลูกคู่นี้นะครับ ผม แปดหมื่นห้าพันบาท แม่ลูกตัวผู้แล้วก็ท้อง ม่านในท้องนะครับห้าเดือนนะครับ ผม ครับผมสำหรับแม่ที่สองนะครับ แม่ที่สองครับ ลูกตัวลูกตัวเมียนะครับ ลูกตัวแม่นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ สัดส่วนความสูงก็ ความสูงแม่นี่ประมาณร้อยสาม หกร้อยสามเจ็ดนะครับ โดยประมาณโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าก็เป็นลูกตัวเมียนะครับ ลูกติดแม่นะครับ อีกโคมหนึ่งมันจะขายสองโคมมือนี้ นะครับ เป็นลูกตัวเมียนะครับ มีท้องแล้วเนาะ
ท้องได้สี่เดือน
สี่เดือนครับไล่ๆกันกับแม่นั่นนะครับ ท้องแล้วสี่เดือน ลักษณะของเพิ่นก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ
ผิดกิน
นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ครับผมสำหรับแม่นี่ก็เปิดราคาอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ มาเบิ่งก็ได้ควายอยู่บ้านแดงตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรนะครับ เป็นทีมเบอร์โทรไว้ก็คือเบอร์โทรผมก็ได้นะครับ หรือติดต่อใน ข้างล่างก็ได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไปให้นะครับ เอ่อศูนย์แปดแปดสามศูนย์หนึ่งเก้าสองแปดศูนย์นะครับ ศูนย์แปดแปดสามศูนย์หนึ่งเก้าสองแปดศูนย์ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่ง หรืออยากต่อราคานะครับ ก็มาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับ มาเลือกเบิ่งตัวจริงกันอยู่หน้าเพิ่นก็ได้นะครับ
โอเคไหม
อันนี้ก็คือลูกสาวเพิ่นนะครับ แม่ลูกคู่นี้นะครับ เพิ่นห้องเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ มันก็สิรวมแล้วนะครับก็ที่อยู่อยู่ประมาณ เอ่อ แสนหกนะครับคันผู้ใดเหมาทั้งสองแม่นะครับ กรณีพิเศษนะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ สี่โตเนาะหกโตหน่อยก็ได้ในท้องนะครับไปรุ่นเอานะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาผ่านเบอร์โทรผมก็ได้นะครับเป็นฝากขาย ศูนย์แปดแปดสามศูนย์หนึ่งเก้าสองแปดศูนย์นะครับ ลดกรณีพิเศษนะครับ เหมานะครับทั้งสี่แม่นะครับ ครับเพิ่นลดให้พิเศษนะครับคันรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับท่านผู้ใดเหมาพิเศษเลย ทั้งสี่ตัวนี่ครับยกคอกว่าง่ายๆนะครับ เพิ่นจะลดให้อยู่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับท่านพี่น้องผู้ใดสนใจมาเบิ่งฝากติดต่อมานะครับ ช้าอดหมดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยของเรา ต่อไปครับ